บุญนั้นไม่ได้เกิดแต่การบริจาคทานอย่างเดียว บุญเกิดจากการรักษาศีล บุญเกิดจากการภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญภาวนา เป็นบุญที่สามารถทำได้ไม่เลือกบุคคล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและคิดถึงครับรายการห้องข่าวชาวสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผมสุชาติยามดีรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนำเรื่องราวข่าวสารข่าวชุมชนคนบ้านเราข่าวท้องที่ท้องถิ่นข่าวสุรินทร์ อัปเดตข่าวเรื่องราวความเคลื่อนไหวรอบทิศทั่วไทย นำมาประชาสัมพันธ์พูดคุยผ่านทางรายการคลื่นสร้างสรรค์ชุมชนตำบลสกาด อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ FM 90.50 085 779 2954 7:37 น.เช้าวันอังคารที่ 18 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 แรม 13 ค่ำเดือน 5 วันนี้ยังไม่เหมาะแก่การกระทำการมงคล เคล็ดดวงดีคนเกิดปีจอ งานดีแต่กลับมีบางอย่างที่อาจจะทำให้รู้สึกเหนื่อยใจ ก็ทำบุญช่วยเหลือสัตว์จรจัดเสริมดวงชะตานะครับ ศูนย์กลางกำลังเลขวันนี้อยู่ที่ 4 1 นาฬิกาอยู่ที่ 25 2 นาฬิกาอยู่ที่ 7 7 นาฬิกาอยู่ที่ 9 10 นาฬิกาอยู่ที่ 3 11 นาฬิกาอยู่ที่ 60 12 นาฬิกาอยู่ที่ 148 สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้การงาน คนเกิดวันอังคารนั้นนะเรียกว่าต้องเหนื่อยหน่อย เหนื่อยกับการทำงานปัญหาก็จุกจิก แต่สุดท้ายจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่อนข้างจะดีมากมีเงินเข้าบัญชี ความรักคนมีคู่ นะการกระทำ เป็นผลลัพธ์นะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ค่อยพูดกัน ดูเหมือนห่างๆกันแต่ว่าแสดงออกถึงความรักซึ่งกันและกันได้ ส่วนคนโสดก็ ทำแต่งานจนแทบจะไม่มีเวลาคิดเรื่องของความรัก สำหรับเช้านี้พยากรณ์อากาศแจ้งอุณหภูมิ นะเขตสังขะบ้านเราก็ 28 องศาร้อนแต่เช้า โอกาสฝนตก 1% ความชื้น 77% ลม 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อนข้างจะแดดจัด สูงสุดวันนี้ 38 องศา ในช่วงประมาณบ่ายๆนะครับ ตี 5 ของวันพรุ่งนี้อุณหภูมิขยับขึ้นอีก 29 องศา นะก็จะ มีลักษณะอุณหภูมิแบบนี้ยาวต่อเนื่องไป อาจจะถึงนู่นแหละครับ สัปดาห์หน้าอีก นะเพราะว่าอากาศในช่วงนี้ค่อนข้างจะไปทางแดดร้อนแดดจัดนะ เราดูแลสุขภาพของตนเองนะครับบางทีจะไปร้อนจัดในช่วง ศุกร์เสาร์นะ อุณหภูมิจะขยับไปถึง40องศานู่นแหละนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความร้อน กับอากาศนะเรื่องของ ชีวิตนะที่ต้องดำรงคงไว้ นะทั้งภายในและภายนอก อากาศมันร้อนเพราะว่าสภาพภายนอกเรานั้นต้องอยู่ในโลกธรรมชาตินะ เจอ พลังของดวงอาทิตย์นะ ถึงคราวที่ ดวงอาทิตย์จะ เรียกว่าส่งความร้อนมาให้เราอย่างเต็มที่นี่ จนบางทีบางคนถึงกับเป็นลมหมดสติหรือเสียชีวิตได้ แต่ ฮิสโตรก อาการของการเสียชีวิตจากความร้อนแสงอาทิตย์นะ ฤดูกาลมันก็เปลี่ยนไปท่านผู้ฟังมันไม่ได้ร้อนตลอดไป แต่ช่วงที่มันร้อนเราจะทำอย่างไร นะเราจะอยู่กันแบบไหน เราจะมีวิธีการปกป้องป้องกันภัยอย่างไรนั้นเป็น นะความประเสริฐของมนุษย์ ที่มีปัญญา ทั้งปัญญาในด้านของ นะการสร้าง นะพลังภายในและนะปัญญาในด้านประดิษฐ์ คิดค้นวิธีการต่างๆ นะความร้อนที่เกิดจากอากาศนี่มันก็ ไปบังคับธรรมชาติไม่ได้เนาะ แต่ความร้อนที่เกิดจากอารมณ์นี่ มันก็ ต้องได้รับการฝึกฝนจากตัวเราเองนี่แหละ นะถ้าเกิดอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวขึ้นมา ก็ไม่ได้เลือก นะว่าจะเป็นใคร ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือจะมียศถาบรรดาศักดิ์ นะหรือแม้แต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ก็ยังอยู่ภายใต้อารมณ์ ซึ่งมนุษย์ทุกคนนั้นต้องล้วนแล้วแต่ ต้องเจอและสัมผัส พูดถึงเรื่องราวของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่ก็ออกข่าวกันลืมผ้าเหลืองร้อนเปิดศึกชิงที่นั่งเก้าอี้ นะมีความเข้าใจผิดกันในเรื่องที่นั่ง หัวร้อนไม่ยอมกันทะเลาะวิวาทกันอยู่ที่อำเภอจอมพระนู่นแหละท่านผู้ฟัง ซึ่งจากกรณีที่มีเรื่องราวข่าวของพระภิกษุสงฆ์สองรูปเป็นข่าวว่อนทั้งโลกออนไลน์และสื่อทีวี นะพระภิกษุทะเลาะกลางพิธีบังสกุลวัดดังแห่งหนึ่งของอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ เหตุการณ์เกิดเมื่อหลายวันก่อน สาเหตุก็มาจากญาติโยมกลับมาสงกรานต์ทำบุญบังสกุลเหมือนทุกปี ซึ่งเป็นประเพณีของชาวอีสาน จะได้อุทิศให้กับบรรพชนที่ล่วงลับไป โดยญาติโยมก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ภายในวัดมาประกอบพิธีบังสกุล ซึ่งญาติโยมได้จัดเก้าอี้ให้พระสงฆ์นั่งสองแถว ระหว่างนั้นพระสงฆ์ก็มานั่งเก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้ พระที่มีเรื่องนะ มาทีหลัง ตนเองพรรษาน้อย นะ จะนั่ง เขาเรียกว่าเก้าอี้มันดันเต็มซะก่อน ส่วนพระที่นั่งก่อนนั้นก็นิมนต์บอกว่านิมนต์ท่านนั่งข้างหน้าเลย มีที่ว่างอยู่ว่าอย่างนั้นเอา ก็ไปนั่งหลังจากนั้นพระอีกรูปก็มาอีก เห็นพระรูปดังกล่าวนั่งข้างหน้าก็เลยถามต่อไปว่า ท่านบวชได้กี่พรรษาแล้วทำไมถึงมานั่งด้านหน้า พระที่ถูกถามก็เลยประทะคารมกันเถียงกันจนเกิดเหตุชกต่อยกัน ด้วยอารมณ์ร้อนชั่ววูบเป็นท่านผู้ฟัง หลังจากนั้นพระทั้งสองรูปก็ได้สำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไปและก็ได้เข้าพบเจ้าคณะอำเภอจอมพระ เพื่อชี้แจงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าว นั่นก็เป็นเรื่องราวของอารมณ์เนาะท่านผู้ฟังมันไม่เลือกใคร ไม่เลือกสูงต่ำดำขาวไม่เลือก นะ คนสวยคนหล่อไม่เลือกคนยากจนไม่เลือกคนรวยไม่เลือกคนที่ มียศถาบรรดาศักดิ์ อารมณ์เหล่านี้มันเป็นนะครับ นะกิเลสติดตัวทุกตัวตนคนไป จน นะ หลวงปู่ ท่านก็ได้บอกเอาไว้นะ ท่านบอกว่า มีญาติโยมถาม ว่าท่านตัดกิเลสได้หรือยัง ตัดความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาได้หรือยังหลวงปู่ท่านก็บอกว่า เราตัดสิ่งเหล่านี้ นะจะบอกว่าตัดขาดเลยมันก็ตัดไม่ได้ เพราะตราบใดที่ยังเกิดเป็นมนุษย์อยู่ ความเป็นมนุษย์นั้น มันทำให้รู้มากกว่าการตัด เราจะไปตัด ได้อย่างไรในเมื่อเรายังต้องอาศัยร่างกายมนุษย์นี้ยังดงคงไว้อยู่เพื่อให้เราได้ศึกษาเพื่อให้เราได้ฝึกฝนปฏิบัติตนเอง ให้เรามีความอดทน นะถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ไปแล้วนะการฝึกฝนก็ไม่มีแล้ว นะหลวงปู่ท่านว่า นะถ้าอยากจะให้มันตัดขาดอะไรอย่างนั้น นะอย่าไปบังคับให้มันเกิดความทุกข์ เกิดการแตกตบะแตกเหมือนว่า สติแตก นะการที่เรารับรู้การที่เราเป็นผู้รู้ในอารมณ์เหล่านี้สำคัญที่สุดท่านให้รู้ นะให้รู้ถึงมัน ให้เห็นมันอย่างเด่นชัดเห็นแล้วเราก็จะได้ ใช้ปัญญานั้นในการพิจารณาเหตุและผลที่ นะกำลังจะเกิดและหลังจากเกิดขึ้น ถ้าเรารู้ว่า เรื่องของความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเราอยู่ ถ้าเรารู้ว่าเหตุมันทำให้เราทุกข์ก็ นะอย่าไป นะสุงสิง อย่าเข้าไปเกลือกกลั้วอย่าเข้าไปเป็นมิตรกับมัน ให้เป็นผู้รู้ก็พอ นะเราก็จะระงับมันได้ มันหนีจากเราไปไม่ได้เราก็หนีจากมันไปไม่ได้ นะจนกว่า นะเราจะได้เห็นเรื่องราวของสัจธรรมความจริง โดยปัญญานี่แหละเป็นผู้ พิจารณาให้เห็นหลักสัจธรรมหลักแห่งความจริงหลักแห่งธรรมะ ท่านว่าอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านผู้ฟัง อย่าไปตำหนิติเตียนใครนะ ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เป็น แค่โฆษกดีเจจะมาบอกชาวบ้านให้ทุกข์ให้สุขให้อะไร ตัวเองประพฤติปฏิบัติได้หรือยังอะไรประมาณนั้น หรือบางคนก็บอกว่าไม่ได้ เรียกว่าไปทำบุญกับวัดกับวาแล้วทุกวันนี้ ไม่ได้คิดถึงพระเหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วนะรู้สึกไม่ศรัทธาเหมือนสมัยแต่ก่อนแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ฟัง เราจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาอะไรนั้นเป็นสิทธิ์ของเราอย่างน้อยที่สุดก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้ศรัทธาตนเอง ศรัทธาในความดีศรัทธาในการกระทำศรัทธาในปัญญาที่มีอยู่ในตัวตนทุกคนไป นะถ้าเราศรัทธาตนเองแล้วเราเป็น นะผู้ประพฤติปฏิบัติ แบบอย่างที่ดีให้ตนเองก็ไม่จำเป็นต้องไปศรัทธาอะไร แต่ในขณะเดียวกันความศรัทธานี้มันดันไปศรัทธาทุกอย่าง ถ้าเราศรัทธาตนเองแล้ว นะเรายังศรัทธาในความดีที่อยู่โดยทั่วไปด้วย มันก็แปลกดีนะท่านผู้ฟัง ประพฤติปฏิบัติตน ให้ดูแล้วรู้สึกว่าพึ่งพาตนเองได้นี่ เราก็รู้สึกว่าคนอื่น ก็ได้รับผลจากการที่เราเข้มแข็ง เราเข้มแข็งแข็งแรงเราอดทน นะเรามีปัญญาเฉลียวฉลาดนะ ถ้าสามารถที่จะนำปัญญาและความรู้นี้ไปเป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้างได้ เพราะบางทีคนรอบข้างเนี่ยเขาก็กำลังมองหา สิ่งที่เป็นปัญญาและสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นความล้ำเลิศในการใช้ชีวิตเนี่ย บางทีเขาอาจจะเห็นว่า พี่คนนั้นน้องคนนี้ นะลุงคนนั้นป้าคนนี้ดูแล้วเขาใช้ชีวิตวิถี ที่เป็นแบบอย่างให้กับลูกกับหลานกับคนรอบข้างนี่ก็ได้เป็นประโยชน์เหมือนกันเนาะท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นแค่เราทำตนให้เป็นผู้ที่มีความศรัทธาในตน ฝึกฝนปฏิบัติให้เกิดคุณงามความดีในตน ดูแล้วก็เป็นผลประโยชน์นะมีคุณค่าสำหรับตนและบุคคลอื่นเป็นอย่างยิ่ง นะท่านจึงบอกว่า ให้ฝึกฝนตนให้เชี่ยวชาญฉลาดนะ เวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาแล้วจะได้ หาทางหยุดระงับ จะได้เกิดนะเป็นมงคลสำหรับชีวิตจะเจอมรสุมชีวิตอะไรก็ผ่านพ้นไปได้เพราะคนฝึกมาดีว่าอย่างนั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวของอารมณ์เนาะท่านผู้ฟังมันเกิดขึ้นได้ พูดถึงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่ก็ฝากท่านผู้ฟัง หากใครมีเวลา รู้จักกับพระอาจารย์สมิง นะท่านเทศน์ 5:00 ถึง 6 โมงเช้าที่สถานีวิทยุแห่งนี้แหละท่านผู้ฟัง นะท่านบอกว่าฝากนะให้บอกแฟนรายการว่าท่านหยุดหลายวันหน่อย เพราะว่าท่านไปผ่าตัดนะ น่าจะเป็นนิ่วหรือเปล่าเนาะท่านผู้ฟัง พระอาจารย์สมิงท่านลาผ่าตัดตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์ อาคารที่16ชั้น6นะห้อง608นะ ก็ท่านก็ฝากแจ้งมานะญาติโยมคนไหนผ่านไปก็แวะไปเยี่ยมท่านได้นะครับนะอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์อาคารที่16ชั้น6ห้อง608นะท่านก็กำลังเข้ารับการผ่าตัดนะก็น่าจะหยุดหลายวันนะครับนะ ใกล้เข้ามาแล้วครับท่านผู้ฟัง ครับเรื่องราวของ งานบุญประเพณีของชาวบ้านโคกไทรตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ที่เขาจัดกันทุกปี เป็นงานบุญเดือน6นะบุญบั้งไฟ นะแล้วก็ งานอุปสมบทหมู่นะครับในวันที่1ถึงวันที่4พฤษภาคมณวัดบ้านโคกไทรตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งกิจกรรมก็วันที่1นี้ก็น่าจะเป็นหน้าการจุดบั้งไฟนะครับแล้วก็มี ขบวนเซิงบั้งไฟรวมไปถึงปลงผมนาคนะครับ ในวันที่2ก็มีทอดผ้าป่าสามัคคี นะแล้วก็มีแห่นาคช้างนะครับ นะ ก็เรียกว่าสนุกสนานกันทุกปีนะบุญประเพณีนี้ ในช่วง เดือน 6นะครับแล้วก็อีก วันหนึ่งก็คือวันที่3นะวันที่3พฤษภาคมนี้ก็ นำนาคไปอุปสมบทนะครับแล้วก็วันที่4ก็มีทำบุญตักบาตร เป็นกิจกรรมของชาว บ้านโคกไทรตำบลบ้านจานที่เขาจัดกันทุกปีนะครับนะบุญเดือน6บุญประเพณีบุญบั้งไฟ และก็บวชนาคหมู่แห่นาคช้าง วันที่1ถึงวันที่4พฤษภาคมปี2566นะนี่เป็นบุญงานประจำปี อีกหนึ่งบุญที่ฝากบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ก็คือวันที่25เมษายนนี้นะที่ บ้านเดือยไก่แก้วได้เห็นบอกว่ามี แสนเจ้าปู่นะหรือเส้นเจ้าปู่บุญเดือน6จุดบั้งไฟหมอลำซิ่งตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันนะ วันที่25เมษายนนะครับก็เป็นวัฒนธรรมประเพณี ของชุมชนแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้าน นะซึ่งเขามีการจัดขึ้นนะครับ นะบุญเดือน6หลังจากเดือน5ที่ผ่านมาก็กิจกรรม วันครอบครัววันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย ลูกหลานก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพกรุงไทยต่อ นะก็ได้กลับมาปีละครั้งบางคนก็ไม่ได้กลับปีใหม่ก็มากลับเอาช่วงปีใหม่ไทยก็คือวันสงกรานต์ มารดน้ำดำหัวมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาอยู่กับครอบครัวนะครับ อันนี้ก็บุญเดือน5เนาะจบลงไปก็เข้าสู่บุญเดือน6นะซึ่งมีวัฒนธรรมประเพณี ที่รอคอยอยู่ในเดือนพฤษภาคม ในอีกนะครับความสำคัญหนึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมก็คือ วันเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสนะที่กำลังจะมาถึงในวันที่14เดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี่ท่านผู้ฟังครับ นี่เป็นเรื่องของภารกิจสำคัญ ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเช้านี้ได้ดูข่าวสสท่านหนึ่งที่อยู่สงขลา ท่านพูดเป็นภาษาสงขลา เล่าถึงเรื่องราวของเงิน 1,000 บาทที่เขาจะมาซื้อเรา มาซื้อเรานะ4 ปีที่เขา มาซื้อเรา ก็เฉลี่ยแล้วเขาให้เราวันละไม่ถึง1 บาท ผมก็ตีไปซะ1 บาทซะท่านผู้ฟัง เขาซื้อเราวันละ1 บาทในการปิดปากเรา นะเขาจะอยู่ยังไงก็แล้วแต่ เราจะอยู่ยังไงก็แล้วแต่ เมื่อมีการซื้อขาดก็เรียกว่าซื้อขาดซื้อสิทธิ์แล้ว นะเขาให้เรา 1,000 บาทแล้ว ก็เขาจะทำยังไงก็ได้นะเขาจะไม่รับฟังเราก็ได้ เขาจะไปหาวิธีการในการที่จะหาถอนทุนคืนอย่างไรก็แล้วแต่เราก็พูดไม่ได้ เราทำแบบนี้มาเป็นประจำมาท่านผู้ฟังคือเลือกคนที่เขาซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะรับเงินเขามาแล้ว นะตอนแรกๆก็บอกว่าเขาให้ก็รับอยู่ นะรับมาเถอะจะกล้าใครก็เป็นสิทธิ์ของเรานะ รับมา แต่พอเข้าสภาเข้าไป นะเลือกนะเข้าไป นะสถานที่เลือกตั้ง ไอ้มือนี่มันท่านผู้ฟังมันเวลาจะเลือกคนที่ เรียกอะไรอ่ะตอนแรกก็คิดว่าคนเนี่ยเหมาะหน่อย จะตั้งใจมาจากบ้านอยู่แล้วว่าจะกาคนเนี่ย นะแต่พอหยิบปากกาขึ้นมาจะกาแค่นั้นมือมันสั่น เป็นยังไงไม่รู้ มันนึกถึงคนที่ให้เงินนะท่านผู้ฟัง บางคนมีอาการมือสั่น ไม่ต้องคิดอะไรมากใครให้เงินก็กาคนนั้นน่ะมันง่ายดีนั่นว่าเป็นอย่างนั้นท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นจึงชอบมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพราะคนซื้อสิทธิ์ขายเสียง ได้เกือบทุกรายต้องบอกว่าเกือบทุกราย 99% นี่ใครซื้อสิทธิ์ขายเสียงใครให้เงินคนนั้นได้ จึงกลายมาเป็นว่าพอได้สสเข้าไปแล้วเขาไม่ได้ทำงานอะไรให้เราจริงๆจังๆหรอกท่านผู้ฟัง บางคนเข้าไปพูดให้ร้ายประชาชนในสภาด้วย บางคนไม่เคยเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปพูดเนี่ย ก็ไปพูดทะเลาะกัน นะ ฝ่ายตรงข้ามนะยกมือทะเลาะเถียงกันอยู่ในสภาแต่เถียงไม่ได้เถียงเรื่องชาวบ้านเรานะไปเถียงเรื่องส่วนตัว นั่นกลายเป็นว่าเอาคน ไปเป็นภาระนะ ไม่ได้มาสร้างแก้ไขปัญหา นะเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังครับ คราวนี้ตั้งใจให้มันตั้งใจให้ดีอย่ามือสั่น นะจะบอกว่าไม่ให้รับเงินก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะ ก็ให้รับเหมือนเดิมเลยถ้าใครให้นะ แต่เราก็ขอให้ใจเข้มแข็ง รักใครชอบใครก็ขอให้จิตใจเข้มแข็ง นะเลือกอย่าไปเกรงกลัวอะไรต่อสิ่งที่เรา นะ คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยว ผลลัพธ์มันก็จะกลายเป็นว่า ผลประโยชน์ของเราที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราจริงๆนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องของ คนที่เป็นตัวแทน เขาอยากได้ผลประโยชน์อะไรเขาก็มีสิทธิ์ที่จะหาจะเป็นได้ แต่จะหาคนที่หาผลประโยชน์สำหรับคนจนๆทนธรรมดาอย่างเรามันยาก ถ้าท่านผู้ฟังหลับตาแล้วดูว่าใครที่เหมาะสม พรรคไหน ที่เหมาะสมคนไหนที่เหมาะสม ว่าท่านผู้ฟังเลือก ด้วยความ นะเป็นหน้าที่นะครับว่าเป็นหน้าที่เรา ให้มันสมกับการที่เขาให้สิทธิ์ให้เสียงเราในการที่จะให้ประเทศชาติบ้านเมืองมันพัฒนาไปในทางที่ดี เห็นอะไรมา แล้วก็รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร เพราะว่าเราไม่ได้ นะอยู่แค่วันเดียวท่านผู้ฟังเราผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแล้ว นะพอได้รู้อะไรบ้างจะเลือกใครก็ให้ตัดสินใจ อย่าง นะเชี่ยวชาญฉลาดเฉลียว อย่างน้อยหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเราก็อย่าไปคิดว่ายังไงก็ได้นะ เหมือนกันอย่าไปคิดแบบนั้น เพราะหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าบุญนั้นไม่ได้เกิดแต่การบริจาคทานอย่างเดียว บุญเกิดจากการรักษาศีลเกิดจากการภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญภาวนาเป็นบุญที่สามารถทำได้ไม่เลือกบุคคล มันก็เหมือนกับสิทธิ์ที่เราจะเลือกเขานั่นแหละท่านผู้ฟัง ไม่ใช่ดีเฉพาะเงินแต่ต้องฉลาดด้วย หวัดดีลาแล้วสวัสดีครับ